สำหรับ EP ที่ 2 นี่นะฮะเราก็จะมารีวิว ตัว ultraman บ้าง EP แรกเรารีวิวของตัวปลาแมนไปแล้ว นะครับในรายละเอียดก็ไปดูคลิปแรกได้นะครับรายละเอียดของตัว LSI Game นะฮะ ก็ ultraman ก็ตัวนี้น่าสนใจครับเพราะว่ามันมีรูปแบบการเล่นที่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็ มีโหมดให้เล่นถึง3โหมดนะ ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปลองดูรายละเอียดกันนะครับEP ที่ 2 นี่ก็จะเป็นตัวของ ultraman นะครับ ก็ตัวนี้ น่าสนใจมากเพราะมันจะมีรูปแบบการเล่นที่ หลากหลายมากนะครับ ก็ จะประมาณนี้ ซีรีส์นี้ก็เหมือนเดิมฮะความน่าสนใจคือถ้าเรากดปิดจอ ปุ๊บตัวนี้มันจะเลื่อนกลับไปที่ off นะครับก็เป็นตัว push up ที่เขาทำมาโอเคมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดตัวเครื่องกันนะครับสำหรับตัวเกม FLSI Game ของ Bandai Electronics นะตัวนี้ ultraman ก็ ตัวนี้สภาพที่ได้มาก็พลาสติกออกเหลืองนิดนึงแต่สภาพโดยรวมก็คือ โอเคมากเลยนะครับก็ด้านหน้าเหมือนเดิมฮะ ก็จะมีปุ่ม Open เพื่อไว้กดเปิดปิดปุ่ม Start ปุ่ม Attack นะครับ On Off เปิดปิดเสียงแล้วก็ ปุ่ม D-pad ซึ่งของตัวนี้จะต่างกันกับของปลาแมนคือตัวนี้จะขยับแค่ซ้ายขวาปลาแมนเนี่ยจะขึ้นลงหน้าหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเขียนว่าเดี๋ยวผมขึ้น Google Translate ให้ดูมันก็จะเขียนประมาณว่า ultraman การต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือด้านหน้า ด้านนี้ไม่มีอะไรด้านบนด้านล่าง ด้านนี้ไม่มีอะไรก็ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ตของตัวอะแดปเตอร์นะครับใช้อะแดปเตอร์6โวลต์ นะครับ ก็ ปุ่มเปิดปิดกดเปิดมันก็จะเด้งออกมานะครับ เปิดตัวนี้ก็จะเด้งออกมา ด้านหลังก็ ใช้ถ่านไซส์ AA 4 ก้อนนะครับ เพื่อที่จะเล่นนะฮะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะอธิบาย วิธีไว้เป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวผมใช้ Google Translate ขึ้นแปลให้ดูว่ามันหมายความว่ายังไง ก็จะพูดเหมือน วิธีเล่นแบ่งเป็น3โหมดนะครับ ก็คือหลบกระสุนสู้สัตว์ประหลาดยิงลำแสงอะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ใส่ถ่านดู พอใส่ถ่านเสร็จตัวนี้กดเปิด นะครับ แล้วก็กด on off โอเค นะฮะ ตัวของ ultraman เนี่ยจริงๆเขาจะ มีโหมดการเล่นถึง3โหมดนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากเลย ก็จะเป็นการหลบหลีกกระสุนก่อนนะฮะ แล้วก็สู้ กับตัว สัตว์ประหลาดบาลตันแล้วก็มียิงลำแสงกันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด โอเค เดี๋ยวเรามาดูระบบการเล่นของ ultraman นะครับ พอเปิดขึ้นมา ก็จะเป็น ตัวคนนะครับ มนุษย์ก่อนแปลงร่างวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็มุมซ้ายก็เป็นคะแนน ข้างบนเป็นตึกรามบ้านช่อง แล้วก็มี UFO ยิงลงมาเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ เกมนี้ก็จะกดมีสตาร์ทนะ แล้วก็มีอันนี้จะมีแค่ปุ่มซ้ายขวาแล้วก็ Attack นะครับ เดี๋ยวลองเราสตาร์ทดู พอสตาร์ทปุ๊บ ก็จะมีตัว3ตัวในไงด้านซ้ายนะครับ หน้า ultraman ขึ้นมา แล้วก็เป็นคน ขยับได้แค่ซ้ายขวานะครับ นี่ไง ซ้ายขวาเพื่อหลบเลเซอร์ นะครับเกมแรกของเขาก็คือ หลบเลเซอร์ที่ UFO ยิงลงมา ยังไม่ต้องทำอะไรครับ เกมถึงมีแค่ปุ่มซ้ายกับขวาเนาะ ก็หลบ ทีนึงก็คะแนนก็เพิ่ม 20 นะ จะต่างกับปาแมน ปาแมนขึ้นทีละ10พอเราโดนงี้ก็จะตาย นะครับ คะแนนเพิ่มทีละ 20 ดูซิว่าต้องหลบไปจนถึงคะแนนเท่าไหร่ ถึงจะมีการตัดฉากนะครับ400 ละ หลบไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรายังเป็นคนธรรมดานะ อ๋อ 500 ครับ 500 สัตว์ประหลาดโผล่ เราวิ่งไปแปลงร่างเป็น ultraman โอเค โอ้ มาก็ตายแล้ว คือโอ้โหต้องไม่ให้เขาทำลายบ้านเรือนได้นะครับ ก็ ต้องไปคอยฟาด ไม่ให้เขาพ่นลำแสงไปโดนบ้านเมืองโดนรถถังนะครับ นี่ โอเคตะกี้ที่ตายจนตัวจะหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวลอง ดูกันเฉยๆว่า ระบบการเล่นเขาจะมีกี่ฉาก แล้วก็ จัดการก่อนที่เขาจะพ่นไฟ ตะกี้500มีการ ทำให้เราแปลงร่างนะจากคนธรรมดา อันนี้ลองดูว่าอาจจะต้องทำคะแนนถึง 1,000หรือเปล่า แต่เกมนี้สวยนะครับเพราะว่าเขาถือว่า ทำออกมาโอ้น่าเล่นมากแล้วก็มีการแปลงร่างมีสีสันนะ ของปาแมนอย่างตะกี้ยังก็ ทุบหัวโจรไม่ให้ออกจากท่อ เฉยๆนะไม่ได้มีการแปลงร่างแล้วมาสู้กับสัตว์ประหลาดแบบนี้นะ ดูซิ1,000จะเป็นไง โอเคพอครบ1,000นะ สัตว์ประหลาดก็จะออกมาสู้กับเรา อ๋อกด Attack แล้วก็ยิงแสงต้องยิงให้ถูก โอเค ก็จะได้มาอีกหนึ่ง อ๋อยิงแสง เขาจะหลบขึ้นลงนะฮะส่วนของเรามันขยับได้แค่ซ้ายขวาเพราะฉะนั้นเราก็ หาจังหวะยิงลำแสงพิฆาต โอเคเพราะฉะนั้นระบบของ ultraman มีเท่านี้ครับ3ฉากก็คือคนธรรมดาเนาะหลบ UFO ลำแสง เสร็จแล้วก็แปลงร่างไปกันไม่ให้สัตว์ประหลาดทำลายตึกรามบ้านช่องรถถัง เสร็จแล้วก็ไปเดี่ยวกัน เลยตัวต่อตัวเพื่อยิงลำแสงใส่เขานะครับ นี่ก็คือ ของ ultraman พอคะแนนเยอะขึ้นเรื่อยๆความเร็วก็คงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเท่านี้โอเคครับ ตายหมด3ตัวก็ตายนะ โอเคครับ
EP นี้ก็เสร็จของตัว ultraman ไปแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว EP ถัดไปแล้วก็จะมารีวิวของตัวโดเรมอนกันดู นะครับ เจอกันใน EP ถัดไปครับ